สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ครับเด้อพี่น้องครับ พามาหากินอีกแล้วพี่น้องครับ ใส่ปลาไล่ใส่มองไล่ปลาโอ้ยทั้งนั้นปลูกของได้เลยมันนั่นวะโอ้นั่นน้องไส้บ่ว่าคือกันวะ <laughs> โอ้
สุกแล้วบ่หลังเฮือนเปียมีต้นมะแงวนำใส่ต้นไหนพี่หลัง
ใส่ไว้มือแรง
แงวนำบ่
มือเศร้าจะมากู้
บ่เอาไล่เอาบ่เดี๋ยวนี้
ใส่ไรเอาหลุด
เอาไล่แล้วเหรอบ่เดี๋ยวนี้มาแตะกลางแล้วว่าหันแล้วไว้ว่าแท้มันตีงอยู่ติ
มันใส่ซิกแซกมันก็ไล่ป้ามันก็ <laughs> แตกสดสว
คือบ่ยางยกเบิ่งซะก่อนให้กูไว้แท้
มันใส่ถิ่มไว้ค้างคืนนะ
อืมแม่นแหล้วงูนะงูบ่แม่นงูปลางูตาแหนะ
งูเหรอ งูรังแห
อือแถวนี้มีแต่งู
<laughs> เกี่ยวเขากันไปอย่าง
มาเบิ่งหมากละไม้ผลไม้บ้านหลังบ้านที่สตางค์ที่
นี่นะครับพวกนั้นปลูกปลูกของเลยเลยเขาเจ้าปลูกไอ้บักเขือเทศวะปลูกบักเขือเทศปลูกบักพริกนั่นนั่นเด้วันว่าเขาเจ้าปลูกบักฮุงบ่วะนั่นวะเขาเจ้าเฮ็ดสวนบักฮุงอะ
ต้นอีหยังเอ็มบักฮุงบักฮุงอันขายนี่บ่บักฮุงตำนี่บ่
โ
ต้นบักหุ่งนี่ ว่าฉันโหดตลอดคืนอยู่
นั่นเด้เราต่อพุ่นเราเดินทอไปฮอด
ของเขาตะปลูกหรือเปล่า
เราเดินทอไปพุ่น ของผู้ใดของพ่อลุงบ่
ของไผล่ะบ่แม่นของพ่อลุงบ่ ลูกชายเรา โอ้อันบ่แม่นลูกชายแม่ใหญ่เหลาบ่ งา
เว้ย
ห้วยฟังทั้งบุญน่ะน้ำเบิดละบ่เอ็ม เคยเห็นอยู่อันนี้ ห้อง
นี่นะครับพี่น้อง
ใส่สะพานน่ะนะ
ตามวิถี
ก่อนฮอดวัด
หาอยู่หากิน
บ่มีปลาบ่ตุ เออก็เห็นเป็นวังอยู่
ได้ไปเขื่อนปากมูลจักเทื่อบ่
<laughs> ปลาอีหยังล่ะขาวๆน่ะ ต้น โอ้วังน้ำโบกหันเรื่อยพากันไปสาได้แต่ปลาขาวกับปลากด เออมันอยู่ในซอกหินน่ะ อืม
ไปสาได้กินตัวน้อย เออผัดไปมื้อเช้าไป ตัวบักใหญ่หนึ่งนอนตายก็เลยว่า
แม่ตายเป็น เออออกมาจากถ้ำหินเหรอ ไม่เสียดาย ลาปากหมาไป <laughs> อยากให้หมากิน ตัวน้อยคนกินตัวใหญ่หมากิน
นี่นะครับพี่น้องครับ มองมองทีมองสอง
มันบ่ค่อยมีหรือเปล่า ข้างใต้พุ่นเด้เอ็มเป็นตามี บ่ ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ได้พอลาบแล้วบ่ โอ้ได้พอลาบซะพอดอกชิวๆมา
นั่นปลาสะท้องลอยอยู่นั่นปลาสะท้อง
ได้พอลาบนะครับ
อืมเด้หนูมองไม่เห็นหรอกมันอยู่ข้างล่าง ปลาสะท้องลอย
โอ้มันไหลมันไหลมันไปบักฝุ่นแน่บักนี้แน่ไหลมานะ
อืมไล่เอาเนอะ
พอได้ครับบ่องรอบละสี่ห้าตัวก็สิพอนี่นะ
นี่ค่ะเขาไปเล่นน้ำก่อนบาด
นี่นะครับอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องครับนะครับ บ้านเฮากับซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ อ่ากั้งแล้วก็กูก็ สี่หาโตไป เนาะ พอแล้วแรง <laughs> เอาก็หาแหย่มดแดงแล้วงั้น แล้วแรงไป อืม เรียบร้อยนี่นะครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินนะครับบ้านเฮาก็ซ้ำนี่แหละครับ นะครับ น้ำคำหาอยู่หากินพอเหลียวแรงไปนะครับ นี่เอ้าฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เราเด้อพี่น้องครับ นะครับ พอๆกันคลิปหน้า พา ไปฝน มาเล่นน้ำพี่น้องครับ หลังบ้านพ่อใหญ่ครับ นะครับ ถือโอกาสมา เล่นน้ำพร้อมมา รดน้ำ ให้ผู้เฒ่าพร้อมนะครับผมนี่ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ